สวัสดีครับ ผมออย บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็น grand pool villa กลางเมืองเชียงใหม่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นฮะ จะเป็นหนึ่งเดียวยังไงนั้น เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการ The Ultimate Landscape ครับ ซึ่งจะมีเพียง 3 หลังเท่านั้น และแต่ละหลังเนี่ยจะเป็นบ้าน unique ครับ หน้าตาจะไม่เหมือนกันเลยคนละแบบกันเลยนะฮะ และที่สำคัญก็คือถ้าวันนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะ ก็จะมีแบบเดียวหลังเดียวเท่านั้นที่เป็นของเราครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ 100 ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอยมากถึง 282 ตารางเมตรครับ ในพื้นที่แบบนี้กลางเมืองถือว่ามันใหญ่มากๆฮะ และบริเวณลานจอดรถนะครับ จอดรถได้ถึง 2 คันครับ จอดรถใหญ่ๆได้เลยนะฮะ เพราะว่าเพดานสูงมากๆฮะ และหน้าบ้านเนี่ยเขายังออกแบบให้มีความ privacy ครับ ใครที่ชอบส่วนตัวสูงๆเนี่ยนะฮะ เหมาะกับบ้านหลังนี้มากครับ ตอบโจทย์แน่นอน ก่อนที่จะเข้าไปชมในตัวบ้านนะฮะ ผมอยากจะโชว์บริเวณทางเข้าบ้านฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีผสมระหว่าง สไตล์ modern กับสไตล์ loft เข้ามาฮะ ตรงนี้จะเป็นปูนเปลือยที่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเขาทำไม่เสร็จนะฮะ แต่ว่ามันเป็นสไตล์ที่ทำให้ดูดิบครับ แล้วก็ดูสวยงามฮะ และตรงนี้นะครับยังมีประตูไม้สักครับ เป็นไม้สักสั่งทำพิเศษนะฮะ พร้อมประตู digital door lock ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันครับ เข้ามาในส่วนแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตู้เก็บรองเท้า built-in ฮะเขาพยายามที่จะฝังเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยเข้าไปในผนังครับ ไม่ให้มันเกะกะและรกสายตาครับ ซึ่งตู้เก็บรองเท้าตรงนี้นะฮะ เก็บรองเท้าได้เยอะมากๆครับ ได้ประมาณ 40 คู่เลยนะฮะ ถือว่าเพียงพอต่อครอบครัวเล็กหรือว่าครอบครัวขนาดกลางได้เลยครับ บริเวณโถงบ้านนะฮะจะเป็น Open Plan ครับ ซึ่งจะมี 3 ฟังก์ชันด้วยกันครับ จะมี Living Dining และ Kitchen ครับ ในส่วน Dining เนี่ย ตรงนี้จะมีโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งครับ ซึ่งเป็นโต๊ะไม้สักนะแถมไว้ให้เลยนะฮะ และส่วนต่อไปเนี่ยเป็นส่วนที่ผมคิดว่าผมชอบมากๆครับ เพราะว่าเป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าเป็น island ที่เป็นสไตล์ Japanese bar ฮะ เราสามารถที่จะทำอาหารหรือว่าเราเพิ่มฟังก์ชันในการที่จะทำเป็นบาร์ได้ครับ เวลาเพื่อนๆมาสังสรรค์เนี่ยหรือว่าเราอยากจะมี chef's table มาทำอาหารส่วนตัวให้เรากินเนี่ยเราก็นั่งตรงนี้เลยแล้วเราก็จ้างเชฟมาทำโอมากาเสะหรือว่า chef's table ได้เลยในส่วนตัวในบ้านหรูๆแบบนี้นะฮะ และตรงนี้นะครับยังมี temple ครัวที่ครบทุกฟังก์ชันจริงๆครับ มีทั้ง hood ดูดควันเตาอบตู้ไมโครเวฟนะครับ แล้วก็มีเตาไฟฟ้าไว้ให้ฮะ เราสามารถที่จะทำอาหารต้มผัดแกงทอดควันแรงๆอะไรอย่างเงี้ย เครื่องดูดควันก็ดูดออกไปได้หมดเลยครับ ซึ่งทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยนอกจากจะมีครัวที่อยู่ในโถงบ้านแล้วเนี่ย กลิ่นก็ยังไม่รบกวนคนในบ้านด้วยครับ ตรงนี้นะฮะก็ยังสามารถที่จะวางตู้เย็นขนาดใหญ่ได้ครับ ตรงนี้เป็นตู้เย็น 2 ชั้นที่โอ้โหขนาดใหญ่มากครับ ผมสูงประมาณ100 180 นะครับ แต่ว่าตู้เย็นก็แบบสูงมากครับก็ถือว่าใหญ่มากจริงๆเขาจัด space ได้ดีมากครับ ขนาดวางทุกอย่างเนี่ยมันดูใหญ่ดูอลังการนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดเลยครับ ถือว่าตอบโจทย์ในความเรียบง่ายแต่หรูหรามากครับ บริเวณตรงนี้นะครับถ้าเราออกไปเนี่ยจะเป็นโซนซักล้างครับ และประตูตรงนี้นะฮะเป็นประตูของห้อง powder room ครับ ซึ่งเป็นห้องน้ำกลางเอาไว้รับแขกหรือว่าแต่งหน้าเล็ก ๆ น้อยๆได้ครับ ในส่วนของ living area นะฮะผมต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์หนึ่งของบ้านหลังนี้ครับ นอกจากเพดานที่สูง 4 เมตรเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกโปร่งโล่งสบายในบ้านหลังนี้แล้วนะฮะ เรายังสามารถที่จะดูซีรีส์หนักๆ หรือว่าดูหนังฟังเพลงตรงนี้แล้วเราอยากพักผ่อนสายตาเนี่ยเพียงแค่หันซ้ายนิดเดียวครับ เราก็เจอกับวิวดอยสุเทพหรือว่าวิวธรรมชาติที่สวยงามครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าได้refresh ตัวเองในทุกๆวันครับ และตรงนี้นะครับยังเป็น access pool ฮะเราสามารถที่จะลงเล่นน้ำจากบริเวณนี้ได้เลยครับ และอีกไฮไลท์หนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับนั่นก็คือสระว่ายน้ำครับซึ่งเป็น grand pool ขนาดใหญ่พิเศษครับถึง 15 เมตร ถือว่าเป็นสระว่ายน้ำในพูลวิลล่ากลางเมืองที่ใหญ่มากๆฮะ และตรงนี้นะครับยังมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งครับที่บอกได้เลยว่าในเชียงใหม่เนี่ยไม่มีแน่นอนครับนั่นก็คือ sunken sofa ฮะ sunken sofa ก็คือโซฟาหลุมข้างสระว่ายน้ำนี่นะครับเราสามารถที่จะปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าจิบไวน์ใต้แสงเทียนอย่างเงี้ยในหัวผมเนี่ยผมคิดถึงงานปาร์ตี้ที่แบบว่าโอ้โหสาวๆลายล้อมมานั่งอยู่ใน sunken sofa จุดเทียนจิบไวน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบปาร์ตี้สนุกสุดเหวี่ยงเงี้ย สุดยอดครับ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำครับ และความเจ๋งของบ้านหลังนี้ก็คือทุกห้องนอนเป็น Access Pool ครับ นั่นหมายความว่าเราก็สามารถที่จะลงเล่นน้ำจากทุกห้องนอนของบ้านหลังนี้ได้เลยครับ ถ้าใครที่อยากจะเข้าใกล้ธรรมชาตินะฮะ เปิดมาเนี่ยก็เจอกับสระว่ายน้ำแล้วครับ และยังลงเล่นน้ำได้ด้วยนะฮะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ มาดูห้องนอนแรกกันนะฮะ ห้องนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเขาจัดเต็มมากครับ เหมือนกับห้อง Master Bedroom เลย แต่ว่า ห้อง Master Bedroom เนี่ยจะใหญ่กว่านี้นะฮะ มีทั้ง walk-in closet ครับ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็สามารถวางเตียงขนาด king size ได้ครับ เขา built in ไว้ให้หมดแล้วนะฮะ เราก็เพียงแค่ยกกระเป๋าเข้ามาอยู่ก็สบายเลยครับ และห้องนอนนี้นะครับก็ยังสามารถออกไปที่ terrace ได้ครับ เราสามารถออกไปนั่งจิบกาแฟ จิบชายามเช้า ชมสวนข้างบ้านได้ครับ และทุกห้องนอนของบ้านหลังนี้ก็จะมี terrace เหมือนกันครับ ในส่วนของ walk-in closet นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าจัดเต็มมากๆครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เขาพยายามทำให้ทุกเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ย ซ่อนอยู่ในผนังครับ เราก็จะรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างมากพอครับ ที่เราจะใช้ชีวิตแบบสบายเรียบง่ายได้ฮะ ห้องน้ำนะครับก็ยังเป็นประตูไม้สักนะครับ และห้องน้ำที่นี่เนี่ยคือเน้นความกว้างมากๆครับ กั้นโซนเปียกแห้งด้วยกระจก temper นะครับ มี rain shower ให้อาบน้ำแบบฟินๆได้เลยฮะ กระจกตรงนี้ก็เป็นกระจกสั่งตัดพิเศษนะครับ บานใหญ่มากๆเลย หรูหรามากครับ และตรงนี้นะครับเป็นแคทวอล์กที่ยาวมากๆนะฮะ มีโต๊ะนั่งเล่นให้นะครับเผื่อใครจะจิบชาแล้วก็ชมสระว่ายน้ำไป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมห้อง Master Bedroom ครับ แล้วก็มาถึงห้อง Master Bedroom ที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดของบ้านหลังนี้ครับ เข้ามาในส่วนแรกนะฮะจะเจอกับ Walk-in Closet ครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะฮะเขาพยายามจะจัด space ให้ดูเรียบหรูและก็เรียบง่ายฮะ ตู้เสื้อผ้านี้นะครับคือมันใหญ่มากนะฮะแต่ว่าเขาจัดให้มันดูเรียบง่ายครับไม่เกะกะตาเลยครับผมรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งมากครับในบริเวณนี้เรายังสามารถที่จะใส่ ผ้าเยอะๆได้นะครับหรือว่าพวกเก็บของพวกเป็นแบรนด์เนมอย่างเงี้ยหรือว่านาฬิกาหรูไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับและทุกชิ้นของบ้านหลังนี้นะฮะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นระบบ soft close ครับ นี่ นะฮะ ในส่วนต่อไปครับจะเป็นห้องน้ำฮะกระจกตรงนี้นะครับสั่งตัดพิเศษซึ่งบานใหญ่มากครับแล้วก็สุขภัณฑ์มาตรฐานได้ตามที่เห็นเลยนะฮะแยกโซนเปียกแห้งไว้เรียบร้อยครับด้วยกระจก temper หนาถึง 5 มิลครับข้อดีของกระจก temper ที่มันหนานะฮะคือเวลาเราชนหรือว่าเราผ้าชนเนี่ยมันจะไม่แตกง่ายครับทำให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยปลอดภัยครับแล้วก็อาบน้ำใน rain shower ฟินๆแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์ทั้งการอยู่อาศัยหรือว่าการใช้ชีวิตที่หรูหรามากครับ และนี่ก็เป็นโซนห้องนอนของ Master Bedroom นะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันโต๊ะไว้ให้ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ฮะ เราสามารถที่จะทำเป็นโต๊ะ work from home หรือว่าเอาไว้เล่นเกมครับ เอาไว้ทำงานเล็กๆ น้อยๆได้ หรือแม้กระทั่งเราติดทีวีไว้ตรงผนังฮะ นอนดูซีรีส์ นอนดู Netflix ตรงนี้ได้ครับ บริเวณตรงนี้นะฮะยังสามารถที่จะวางเตียง king size ได้ครับ แล้วมันก็น่านอนจริงๆครับ นี่ขณะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่าห้องเนี่ยมันไม่รู้สึกอึดอัดเลยฮะ มันโปร่งโล่งสบาย และในขณะเดียวกันนะครับ จากจุดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตื่นเช้ามาเห็นวิวดอยสุเทพที่มีหมอกได้ด้วยแหละฮะ ถือว่ามันแบบเป็นอะไรที่หรูหราแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆเลยแหละครับ ผมก็พาทุกคนมาชมทุกส่วนของบ้านหลังนี้กันแล้วนะฮะ ผมอยากจะเน้นย้ำสำหรับโครงการนี้ครับว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการพูลวิลล่าทั้งหมดครับ และที่นี่เนี่ยมีเพียงแค่ 3 หลังเท่านั้นครับ และบ้านแต่ละหลังนะฮะเป็นบ้าน unique ซึ่งไม่ซ้ำกับใครแน่นอนครับ นอกจากจะได้ทำเลที่ดีแบบนี้นะฮะในเมืองเชียงใหม่แล้วเนี่ยของแถมสุดพิเศษที่ผมมองว่ามันเป็นโบนัสสำหรับคนที่จะมาซื้อที่นี่นั่นก็คือวิวดอยสุเทพครับซึ่งเราจะสามารถมองเห็นวิวดอยสุเทพที่มีหมอกปกคลุมได้เนี่ยจากทุกจุดของบ้านหลังนี้เลยครับมันเป็นวิวที่สดชื่นแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆฮะสำหรับค่าตัวของบ้านหลังนี้นะครับ 17.9 ล้านบาทครับ และคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปชมบ้านหรูหลังไหนกันนั้น อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะ และใครอยากชมบ้านแบบไหนนะฮะ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ